ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สำหรับวันนี้ Math for Kids เรียนคณิตกับครูฝนนะคะ วันนี้เราก็จะยังคงอยู่ในเรื่องของการแยกตัวประกอบนะคะ ซึ่งจากคราวที่แล้วที่เราช่วยกันสรุปนะคะ การแยกตัวประกอบก็คือการเขียนแสดงจำนวนนับนั้นในรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะนะคะ นั่นหมายความว่าตัวที่เราจะเอามาเขียนได้ต้องเป็นตัวประกอบเฉพาะนั่นเองค่ะ เช่น 8 เท่ากับ2คูณ2คูณ2นะคะ 9 เท่ากับ3คูณ3นะคะ แล้วก็ 10 เท่ากับ2คูณ5นะคะ ทุกตัวที่คุณครูขีดเส้นไว้ตรงนี้ล้วนแล้วแต่เป็นตัวประกอบทั้งสิ้นเลยนะคะ ซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่องการแยกตัวประกอบโดยการคูณนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเรียนการแยกตัวประกอบโดยการหารนะคะ ซึ่งเป็นการหารสั้นด้วยนะคะ เพื่อความรวดเร็ว ค่ะสำหรับตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นเราจะแยกตัวประกอบของ 30 นะคะ เราก็ตั้งหารตัวหารคือ 30 ไปก่อน แล้วเราก็เลือกจำนวนเฉพาะมาหาร ซึ่งเรารู้ว่า 2 3 5 7 11 13 17 19 ที่คุณครูให้เด็กๆท่องนะคะ เด็กๆก็เลือกแม่อะไรก็ได้ที่มันสามารถหาร 30 ได้ลงตัวนะคะ มาหาร ซึ่งคุณครูเลือกแม่ 3 นะคะ 3 10 นะคะ หาร 30 ได้ 10 ครั้ง ทีนี้คุณครูก็ดูต่อว่า 10 เนี่ยเป็นตัวประกอบเฉพาะหรือยัง ถ้ายังไม่เป็นต้องหารต่อนะคะ โอเค ยังไม่เป็นนะคะ 10 ยังไม่ใช่ตัวประกอบเฉพาะก็หารต่อนะคะ ใช้แม่ 2 นะคะ เพราะว่า 10 เป็นเลขคู่อย่างไรต้องใช้แม่ 2 ได้นะคะ2คูณ5กลายเป็น 10 นะคะ ดังนั้นเราสามารถแยกตัวประกอบได้ก็คือ 30คูณ2คูณ3คูณ5คุณครูจะบอกเราว่าคุณครูจะเอาเลขที่มีค่าน้อยเรียงไว้ก่อนนะคะ เด็กๆก็เรียงตามเนี้ย เอาเลือกเลขตัวนี้มานะคะ เป็น2คูณ3คูณ5นะคะ ใครจะเอาเลขอื่นขึ้นก่อนก็ได้ไม่ผิด แต่ว่าคำตอบต้องถูกต้องนะคะลูก หรือว่าอีกหนึ่งวิธีนะคะ 30 เนี่ยเราก็สามารถแยกได้นะคะ โดยการใช้แม่ 5 ก่อนเลยนะคะ5คูณ6เป็น 30 นะคะ ซึ่งเด็กๆก็จะดูว่า อ้าว 6 ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ เราก็ต้องแยกต่อ สมมุติว่าคุณครูใช้แม่ 3 3 2 6 นะคะ ดังนั้น 30 อีกรูปแบบหนึ่งก็สามารถเขียนได้เป็น2คูณ3คูณ5นะคะ ซึ่งเด็กๆจะเห็นว่าเนี่ยนะคะ ไม่ว่าคุณครูจะเริ่มด้วยแม่ไหนนะคะคำตอบสุดท้ายนะคะ มันก็ต้องมีค่าเท่ากันก็คือ2คูณ3คูณ5นะคะ ฝั่งขวาก็เป็น2คูณ3คูณ5นะคะดังนั้นเด็กๆจะเลือกสุดคูณแม่ไหนก็ได้ แต่ต้องทำให้ถูกนะคะ เด็กๆถึงจะมีคะแนนนะคะ ต่อมาเป็นการแยกตัวประกอบของ 35 นะคะ เราก็เหมือนเดิมค่ะลูกตั้งหารไว้เลย 35 นะคะ ใช้แม่ 5 ได้ เพราะลงท้ายด้วยเลข 5 นะคะ ตรงนี้เราก็จะใช้แม่ 5 5คูณ7เป็น 35 นะคะ ดังนั้นเราก็ 7 เป็นจำนวนเฉพาะและเราก็จึงสิ้นสุดการหาร 35 เราก็สามารถแยกตัวประกอบได้เป็น5คูณ7นั่นเองค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นการแยกตัวประกอบของ 42 นะคะ ถ้าเด็กๆนึกสูตรคูณไม่ออกนะคะ เด็กๆดูตรงนี้ค่ะลูกลงท้ายด้วยเลข 2 นะคะ นั่นหมายถึงว่ามันเป็นเลขคู่ อย่างน้อยที่สุดต้องมีแม่ 2 หารได้ค่ะลูก 2 21 ได้ 42 นะคะ จากนั้นเด็กๆก็มาดูต่อ 21 ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะใช่ไหมคะลูก ยังไม่ใช่ตัวประกอบเฉพาะ และลงท้ายด้วยเลข 1 นะคะ อาจจะเป็นเลขคี่นะคะ อาจจะเป็นใช้แม่ 3 ก็ได้นะคะ แม่ 7 ก็ได้ สมมุติว่าคุณครูใช้แม่ 3 นะคะ 3 7 21 นะคะ ซึ่ง 7 เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะและเราจึงสิ้นสุดการหารเท่านี้นะคะ เราก็จะได้ว่า 42 เนี่ยเท่ากับ2คูณ3แล้วก็คูณ7นะคะ เอาเลขด้านหน้าตรงนี้มาเขียนผลคูณนะคะ หรือใครนะคะจะเริ่มที่แม่ 7 เลยก็ได้นะคะ ถ้าเด็กรู้ว่าอ๋อ 42 ใช้แม่ 7 ได้เพราะ 7 เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ เราก็ใช้แม่ 7 เลยนะคะ 7 6 42 นะคะ แต่ว่า 6 เนี่ยยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เราก็แยกต่อด้วยนะคะ คุณครูใช้แม่ 3 ต่อนะคะ 3 2 6 นะคะ ซึ่งเด็กๆก็เอามาเขียนนะคะ ซึ่งคุณครูบอกแล้วว่าคุณครูเนี่ยจะขอเรียงจากเลขน้อยไปหามาก ก็จะเป็น2คูณ3คูณ7นะคะ ก็เอาเลขตัวนี้มาเขียน ดังนั้นไม่ว่าเราจะทำวิธีไหน คุณครูย้ำเหมือนเดิมว่า การแยกตัวประกอบเนี่ยมันจะเขียนได้วิธีเดียวเท่านั้นนะคะ และทุกตัวที่เอามาเขียนต้องเป็นจำนวนเฉพาะนะคะ มาดูข้อต่อไปนะคะ 66 เนี่ยเราใช้แม่อะไรดี เด็กๆลองสังเกตนะคะ ตรงนี้เป็นเลขเบิ้ลๆนะคะ เลขเบิ้ลก็คือเลข 6 2 ตัวอย่างเงี้ย คุณครูแนะนำให้ใช้แม่ 11 เลย 11 ย่อมหารได้แน่นอนนะคะ 11 6 66 นะคะ ซึ่ง 6 เนี่ยยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ เราก็จะหารต่อด้วยแม่ 2 นะคะ หรือแม่ 3 ก็ได้ แต่คุณครูใช้แม่ 2 นะคะ 2 3 6 นะคะ ซึ่ง 3 เป็นจำนวนเฉพาะละ ดังนั้นเราจึงสิ้นสุดการหารนะคะ เราก็จะได้ว่า 66 เนี่ยเท่ากับ2คูณ3คูณ11 นั่นเองค่ะ
ต่อมานะคะเราก็จะมาแยกตัวประกอบของ 100 กันค่ะ ซึ่ง 100 เนี่ยเด็กๆจะสังเกตว่าตรงนี้ลงท้ายด้วยเลข 0 นะคะ ไม่ว่าเด็กๆจะใช้แม่ 5 ก็ได้นะคะ หรือใครจะใช้แม่ 2 ก็ได้นะคะ คุณครูขอใช้แม่ 5 5 คูณกับ 20 ได้ 100 นะคะ 20 ก็คือ 2 คูณ 10 นะคะ ได้ 20 10 ก็ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะค่ะลูก เราก็ต้องแยกต่อเป็น 2 แล้วก็หารได้ 5 นะคะ ดังนั้น 100 เนี่ยเท่ากับมีเลข 2 อยู่ 2 ตัวถูกไหมคะ
แล้วก็มีเลข 5 อยู่ 2 ตัวนะคะ ก็จะเป็น2คูณ2นะคะ แล้วก็คูณ5คูณ5นะคะ เด็กๆอาจจะสงสัยว่าคุณครูคะ แล้วหนูสามารถเอา 20 ไปหาร 100 แบบนี้เลยได้ไหม ตั้งแต่ตอนบรรทัดแรกเลยนะคะ และได้คำตอบคือ 5 นะคะ วิธีนี้เด็กๆว่าได้ไหมคะลูก วิธีนี้ไม่สามารถทำได้นะคะ นั่นก็เพราะว่า 20 ของเราเนี่ยไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ ดังนั้นอะไรก็ตามที่จะเอามาเขียนนะคะ ต้องเป็นจำนวนเฉพาะทั้งนั้นเลยนะคะ 20 ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ ดังนั้นจึงไม่สามารถเอามาเขียนตั้งแต่บรรทัดแรกแบบนี้ได้นะคะ ต่อมาเราจะไปทำแบบฝึกหัดหน้า 14 กันนะคะ ซึ่งคุณครูเนี่ยจะทำฝั่งข้อคู่ให้เด็กๆนะคะ ช่วยกันคิดตามช่วยกันดูไป ส่วนเด็กๆนะคะ ไปทำการบ้านเป็นข้อคี่ตรงนี้นะคะ ค่ะ มาดูข้อ 2 นะคะ 48 นะคะ เราจะมาแยกตัวประกอบของ 48 โดยการหารนะคะ เราก็ตั้ง 48 ไว้เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้คุณครูเห็นว่าเลข 8 เป็นเลขคู่นะคะ เราก็จะใช้สูตรคูณแม่ 2 นะคะ 2 2 4 2 4 8 นะคะ 24 ก็ยังไม่เฉพาะนะคะ เราต้องแยกต่อโดยใช้แม่ 2 ก็ได้หรือแม่ 3 ก็ได้นะคะ 2 1 2 2 2 4 นะคะ 12 ก็ยังไม่เฉพาะอีกนะคะ ดังนั้นใช้แม่ 2 ต่อเหมือนเดิมแล้วกันเนาะ 2 6 12 6 ก็ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะอีกนะคะ เราต้องแยกต่อ จนกว่าจะเจอจำนวนเฉพาะนะคะ 2 3 6 นะคะ ซึ่ง 3 เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะและเราจึงสิ้นสุดการหารนะคะ เราก็จะมาสรุปได้ว่า 48 เนี่ยมีเลข 2 อยู่กี่ตัวคะลูก 1 2 3 4 นะคะ มีเลข 2 อยู่ 4 ตัว เราก็ใส่เลข 2 ไปเลย 4 ตัว 2 คูณกัน 4 ตัวนะคะ แล้วก็อย่าลืม 3 ด้านล่างตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ยาวๆ ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาแยกตัวประกอบของ 63 นะคะ 63 เนี่ย เราก็สามารถใช้แม่ 7 ได้นะคะ ถ้าคนที่ท่องสูตรคูณได้คล่องเนี่ยค่ะ เด็กๆก็จะรู้ว่า 63 เนี่ยมันสามารถใช้แม่อะไรได้บ้างนะคะ ซึ่งคุณครูเลือกใช้แม่ 7 ได้เพราะว่า 7 เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ 63 หาร 7 ได้ 9 ครั้งนะคะ ดังนั้นต่อมา 9 ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะค่ะ ต้องหารต่อนะคะ ใช้แม่ 3 หารนะคะ 3 3 เป็น 9 นะคะ ดังนั้นเราก็สามารถสรุปได้ว่า 63 เนี่ยเท่ากับ 3 คูณ 3 คูณ ค่ะ ต่อมาข้อที่ 6 นะคะ 102 นะคะ ถ้าเด็กๆเห็นเลขแล้วไม่รู้จะใช้สูตรคูณแม่ไหน เด็กๆลองดูตรงนี้ค่ะ เลข 2 เป็นเลขคู่นะคะ ดังนั้นเราสามารถใช้แม่ 2 ได้แน่นอนนะคะ 2 50 2 1 2 นะคะ 51 ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ เราต้องแยกต่อนะคะ ถ้าเด็กๆไม่รู้จะใช้แม่ไหน 1 ใช่ไหมคะ 1 เป็นเลขคี่ ดังนั้นลองใช้ที่แม่ 3 ก่อนนะคะ ว่า 3 ลงตัวไหมนะคะ 3 1 3 เหลือเศษ 2 นะคะ 3 7 21 นะคะ ดังนั้น 17 เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ เราจึงสิ้นสุดการหารและไปสรุปได้ว่า 102 ก็คือ2คูณ3คูณ17 นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ มาที่ข้อ 8 ข้อสุดท้าย 156 นะคะ เราก็แยกต่อถ้าเรานึกอะไรไม่ออกนะคะ ดูตัวสุดท้ายนะคะ เป็นเลข 6 เป็นเลขคู่สามารถใช้แม่ 2 ได้นะคะ2คูณกับ 78 นะคะ ต่อมา 78 ก็ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะและ 78 ก็เป็นเลขคู่ดังนั้นเราก็จึงจะใช้แม่ 2 เหมือนเดิมนะคะ2คูณกับ 39 ได้ 78 นะคะ ต่อมา 39 ก็ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ ดังนั้นอันนี้ลงท้ายด้วย 9 ถ้าเรานึกไม่ออกนะคะ 9 เราก็อาจจะใช้แม่ 3 ก็ได้ค่ะลูก ถ้ามันลงตัวนะคะ 3คูณกับ 13 ได้ 39 นะคะ ซึ่ง 13 เป็นจำนวนเฉพาะแล้วด้วยนะคะ เราจึงสิ้นสุดการหารนะคะ ดังนั้น 156 ของเรานะคะ เกิดจากเลข 2 คูณกัน 2 ตัวนะคะ แล้วก็เลข 3 แล้วก็เลข 13 นะคะ ก็ได้แบบนี้เลยนะคะ ค่ะ วันนี้เนี่ยเราทำกันบ้านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็สามารถจดตามที่คุณครูสอนได้เลยข้อ 2 ข้อ 4 ข้อ 6 แล้วก็ข้อ 8 นะคะ จากคลิปเมื่อกี้นะคะ ส่วนเด็กๆนะคะ อย่าลืมทำกันบ้านเองข้อ 1 ข้อ 3 ข้อ 5 ข้อ 7 นะคะสำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณเด็กๆที่ตั้งใจฟังแล้วก็อย่าลืมทำกันบ้านด้วยนะคะ